สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแบ่งปันไอเดียการซ่อมกระเป๋านะคะ กระเป๋าเนี่ยมันใช้มาหลายปีแล้วเป็นกระเป๋าหนังแท้เนาะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ย ความที่มันเป็นห่วงเล็กๆปุนเล็กๆอ่ะ มันก็จะเป็นเส้นหนังเล็กๆอะค่ะ แล้วคือสายกระเป๋าเดิมเนี่ยมันไม่ยาวมาก ความที่เราอยากคล้องไหล่เราก็ไปเอาสายยาวมาสวมทับใช่ไหมคะ ปรากฏว่า มันทำให้ไอ้สายหนังเล็กๆของเราอะขาด ไปถามร้านซ่อมนะ ทั้งร้านซ่อมรองเท้าร้านซ่อมกระเป๋า เขาบอกว่าทำไม่ได้ เพราะว่าเข็มของเขาใหญ่ มันจะทำให้กระเป๋าเราเยิน อันเนี้ยมันต้องเป็นงานปานีต เอายังไง ก็เลยเป็นอันว่าเราต้องซ่อมเองค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เลยได้เป็นแถบผ้าสีดำนะคะ เอาสีเดียวกับกระเป๋าตัวเนี้ย ก็ลองดึงดูแล้วคิดว่าน่าจะมั่นคงแข็งแรงอยู่เนาะ ก็จะเย็บที่ตัว เส้นแถบดำเราก่อนนะคะ คล้องกับ โซ่ห่วงโซ่ของเราเนี่ยเย็บให้เสร็จเรียบร้อยเลยทั้งสองข้าง เสร็จแล้วเราก็มาประกอบร่างกับกระเป๋านะคะ อันนี้ก็ใช้ด้ายเย็บผ้าธรรมดาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เข็มนะคะ เข็มก็เอาเข็มใหม่เลย เข็มคมๆนะคะ แต่ว่าขอให้เป็นเข็มที่แข็งแรงนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะมีครีมเล็กๆช่วยดึง ไม่งั้นหนังอะมันไม่ใช่เหมือนเย็บผ้านะคะ มันก็ต้องใช้แรงนิดนึง เราดันไม่ได้ บางทีพลาดเดี๋ยวเข็มแทงนิ้ว ก็จะมีตัวช่วยใช้ไอ้ ครีมเล็กๆช่วยนะคะ แล้วเราก็จะเย็บตามฝีเข็มเดิมค่ะ มันจะมีร่องที่เขาเย็บหนังตะเข็บเดิมอยู่แล้ว เราก็แทงลงไปที่รูที่มัน เป็นฝีเข็มเดิมนะคะ มันก็จะทำให้เราไม่ต้องไปสร้าง <coughs> รูใหม่ ทำให้หนังเราเยินไปเพิ่ม ก็เย็บตามรูที่เรา ที่ฝีเข็มเย็บเดิมนะคะ ตรงนี้ ก็ ง่ายๆ มองเหมือนง่ายนะคะตอนแรกก็คิดว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงเนาะเพราะว่าไปถาม3ร้านน่ะ แล้วเขาบอกเขาส่ายหน้าบอกไม่ได้ เข็มเขาใหญ่ เขาไม่สามารถทำได้ อันนี้มันต้องเย็บจักร โอ้ แล้วเป็นอย่างนี้จะไปเย็บจักรยังไง ก็เลยว่าโอเค งั้นเรามาลองซ่อมเอง เสียดายถ้าจะทิ้งกระเป๋าใบนี้มันเป็นหนังแท้อะ เสียดาย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นไอเดียฝากเพื่อนๆนะคะ ใครมีปัญหาเหมือนกันก็ลองดู ใช้เป็นริบบิ้นดำก็ได้ ตอนแรกคิดว่าจะเอาหนังดำเส้นเล็กๆ แต่ปรากฏว่า คือหนังมันก็จะหนาเนาะ แล้วถ้าหนังบางก็จะมีปัญหาเหมือนเดิมว่า เวลาเราคล้องสะพายแล้วบิดไปบิดมาหนังอาจจะขาดได้นะคะ ก็เลยว่าถ้าไม่ริบบิ้นก็อะไรสักอย่างนี่แหละ ปรากฏว่าโอเคเลยได้เนี่ยมันเป็นแถบน่าจะเป็นแถบแต่งเสื้อนี่แหละ หรือว่าเราใช้ไอ้นั่นก็ได้นะคะ เพื่อนๆ สายร้อย รองเท้าผ้าใบเราอะค่ะ เลือกเอาไอ้ที่ มั่นคงแข็งแรงหน่อยนะคะ ตรงนั้นก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ สายเดิมมันก็จะสั้นประมาณเนี้ยไม่คล้องไหล่ไม่ได้ ก็คือสะพายข้างได้ ก็เลยว่าเราอยากคล้องไหล่ยาวด้วย ประมาณนั้น นี่ก็โอเคเลย คิดว่าเนี่ยมั่นคงแข็งแรง เนี่ยก็จะใช้ได้ทั้งสั้นทั้งยาวและ ใช้ไปได้อีกหลายปีเลย เพื่อนๆมีไอเดียแบบไหนก็มาแบ่งปันกันได้นะคะ อันนี้เป็นไอเดียหนึ่งมาแบ่งปันเพื่อนๆค่ะ แทนที่เราจะทิ้งกระเป๋าไว้ในกุเราก็ยังเอามาใช้ต่อได้อีก ยาว ความที่เสียดายกระเป๋า วิถีแม่บ้านทำอะไรเองได้ก็พยายามทำเนาะนะคะ จริงๆเราไปซ่อมเสียตังค์เป็นร้อย ถ้าเขาทำให้เราได้ก็จริงๆก็จะยอมอยู่หรอก แต่ปรากฏว่าเขาทำให้เราไม่ได้ ก็โอเค ฝีมือเราเองภูมิใจตัวเอง วันนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ